แล้วถ้าเราไม่สามารถใช้งาน Meta เอ ไอ เอ่อบน Messenger ได้ เพื่อนบอกว่าเล่นได้แต่เราเล่นไม่ได้ เราก็มาลองใช้งานผ่าน Browser กันดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นบน พี ซี หรือจะเป็น Browser บนโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมสาธิตบน Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง โดยใช้ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี ตาทิปก็ใช้อะไรดีเนาะ
Desktop Off Studio สี่ เจ็ด off สี่สิบสาม
เอา เป็น
Google Docs Google Google Slides Google Chrome สิบ
Google Chrome แล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะใช้มือถือหรือจะใช้ i iPhone Android iPhone Samsung ก็เลือกเอานะครับ ว่าจะใช้ Chrome ถ้า iPhone ก็ Safari กด Enter เข้าไปที่ Chrome กันเลยครับ ผมผมใช้ เอ็น วี ดี เอ กับตาทิพย์นะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาหรือเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ Enter ตึง
แท็บใหม่ Google Chrome Toolbar ที่อยู่และแท็บค้นหา Edit H
อ่าปุ๊บ
System Toolbar ที่อยู่
ขออนุญาตนะครับ ไปที่ที่อยู่เว็บไซต์โดยการกด Alternate D นะครับผม อ๋อ D ปุ๊บ
Google ค้นหาเปิดวิน
เนี่ย แล้วก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์กันเลยครับ meta dot เอ ไอ นะครับ M Mike E Echo T Tango A Alpha dot นะครับ หรือมหภาค แล้วก็ A Alpha I India อ่า M E
M E T T dot Meta I I I N C
เนี่ยครับ ได้ได้เว็บนี้
M Meta dot A I C
อ่าให้พิมพ์ตรงนี้ไปเลย ไม่ต้องมี World Wide Web ไม่ต้องมีอะไรนะครับ meta dot เอ ไอ
Blank Meta
พิมพ์เสร็จแล้ว Enter
Meta dot A I C Meta A I Clickable Visit
อ่า พอเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับ Control Home ปุ๊บ เราจะมาสำรวจพร้อมกัน เพราะว่าเขาจะแนะนำให้เรากดเข้าสู่ระบบก่อน กรณีใครที่ยังไม่เคยเข้าใช้งาน meta dot เอ ไอ ครับ
Visit
ก็คือของทางตัวแชทบอทของทาง Meta หรือ Facebook นะครับผมอ่าโอเค เราเลื่อนลูกศรลงมา หรือกดตัว B Bravo ไปที่
อี button เข้าสู่ระบบ button
เข้าสู่ระบบ button นะครับ B Bravo มาที่เข้าสู่ระบบ button ใครใช้ในส่วนของมือถือก็ปัดไปที่ปุ่มเข้าสู่ระบบแล้วกด Enter
ท็อกกรีที่เมนูการเข้าสู่ระบบ dialog ข้อกำหนดลิงก์ท็อกกรี
อ่าเขาก็จะมีข้อกำหนดนะครับ เรา Control Home ไปปุ๊บ
ข้อ
แล้วก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกโดยการกดตัว B Bravo มาไปที่ปุ่ม
เข้าสู่ระบบด้วย Instagram button
เข้าสู่ระบบด้วย Instagram กดตัว B Bravo ต่อ
เข้าสู่ระบบด้วย Facebook button
เอ่อ แนะนำว่าถ้าใครใช้งาน Facebook ผ่านหน้าเว็บไซต์อยู่แล้ว ก็เลือกที่ Facebook ตัวนี้นะครับ กดตัว B Bravo จนเจอเข้าสู่ Facebook เข้าสู่ระบบด้วย Facebook Button เนี่ยนะครับ กด Enter ไปเลย เขาก็จะไปลิงก์กับบัญชีที่เรามีการใช้งานบน Browser ไม่ว่าจะเป็น Chrome Edge Firefox Safari ที่คุณใช้งานอยู่ Enter ตึง
Button Unavailable เข้าสู่ระบบ
หรือ Brave ก็ตามนะครับ เขาก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกเพราะว่าเราเข้า
Meta A I Document Edit Multi
เนี่ย คือพอเรามี user เดียวนะครับ ก็คือนายหมอคอมสิทธิโชคเขาก็จะล็อกอินเข้ามาให้เลยครับ แต่ถ้าใครมีการเตือนขึ้นมาก็เลื่อนลูกศรลงไปที่เข้าสู่ระบบในชื่อตืดๆอาจจะเป็นชื่อของคุณแล้วกด button หรือปุ่มกด enter เข้าไปได้เลยครับ พอเข้ามาแล้วเขาเขาก็จะอยู่ที่ปุ่ม
Edit Focus Multi Line ถามอะไร Meta A I ก็ได้ Blank
เนี่ยครับ ผมกด insert tab เพื่อเป็นการเช็คว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ เป็นคำสั่งที่ JAWS for Windows หรือ เอ็น วี ดี เอ ที่ผมใช้อยู่ ก็เป็นคำสั่งเดียวกันว่าเราอยู่ที่ไหนครับอ่า JAWS key หรือ เอ็น วี ดี เอ key กดไว้แล้วกด tab
Edit Focus Multi Line ถามอะไร Meta A I ก็ได้
ถามอะไร Meta เอ ไอ ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตสำรวจนิดนึงก่อน เรื่องของการถามเนี่ย เอ ไอ อะเนาะ Artificial Intelligence ก็คือผู้ช่วยอัจฉริยะที่มีความฉลาดอยู่แล้ว คุณก็สามารถถามสิ่งต่างๆในสิ่งที่อย่างเช่น การสร้างยานอวกาศ อืมขนาดนั้นเลยการกำเนิดของกระแสไฟฟ้าใครเป็นผู้คิดค้นคือถามเรื่องราวถามวิธีการ how to หรือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์โอ้มันถามได้เยอะขนาดนั้นไหมสร้างพงสร้างภาพได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ escape นิดนึง แล้ว control home
Out of
แล้วกดตัว B bravo นิดนึง
อี button ประวัติ table with เราสามแก้ไขการสนทนาเมนู
เนี่ย
but
เนี่ยเราก็จะสามารถดูประวัติที่ผมสนทนาไว้ได้แก้ไขการ
โปรไฟล์กราฟิกนายหมอ list with สาม
เนี่ย
item ช่วยฉันเลือกสัตว์เลี้ยงหน่อย button
เนี่ยจะมีตัวอย่างให้แนะนำมานะครับ กดตัว B Bravo มาเรื่อยๆ ช่วยฉันเลือกตัวสัตว์เลี้ยงเหรอ เออ ให้เขาช่วยคิดได้ด้วย กดตัว B Bravo ต่อ
จำลองการสัมภาษณ์ button
จำลองการสัมภาษณ์คืออาจเราอาจจะต้องมีไปการสัมภาษณ์งานนะครับผมหรือสัมภาษณ์เข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยก็น่าสนใจเนาะเขาแนะนำเราได้ด้วยเราถามไปได้ด้วย เราจะต้องแต่งตัวยังไงเเราต้องเตรียมคำพูดอย่างไรกดตัว B Bravo ต่อ
Refresh button
อ่ะ มีประมาณเขาแนะนำเงี้ยจริงๆมันมีหลายตัวเลือกนะครับ อาจจะแนะนำให้สร้างภาพแต่ว่าผมกดตัว Echo มาที่
Clickable Edit Multi line ถามอะไร Meta เอ ไอก็ได้
อ่าแล้ว Space Bar ลองถามสักคำถามหนึ่งนะครับผม ว่าการบริการ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus เนี่ยเรามีบริการอะไรบ้างอ่ะ
ไทยวงเล็บ English ไทยวงบอใบไม้รอเรืออีกกอารอเรือบริการ
บริการ
English หนึ่งสี่หนึ่งสี่
อันนี้พิมพ์ได้เลย นะครับ
P L U S หนึ่งพันสี่ร้อยสี่
อ่า หรือจะใช้ป้อนตามคำบอกก็ได้ ถ้าเป็น Windows ใช้ Windows H นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของมือถือก็ป้อนตามคำบอกเอานะครับ
ไทย English ไทยวงเล็บเปิดบอมาอีบอรออีกกอารอเรือออาไอรอเรือบอบัตโทอางองู
มีบริการ อ่ะ บ้าง อ่ะลองดูสิครับว่าเขาจะรู้จักไหม
มีบริการอะไรบ้างส่งข้อความ button
เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ จะพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ดี หรือภาษาอื่น ๆ ที่คุณสนทนาได้ Meta เอ ไอ ก็จะช่วยตอบคุณได้ เพราะเขาเป็นหนึ่ง เอ ไอ ที่เรามาแนะนำกัน กด Enter ที่ส่งข้อความเลย พอแท็บมาเจอปุ่มนี้นะ
ส่งข้อความ button โอ
ส่งข้อความ button Enter ตึง
Unavailable Edit multi line ถามอะไร
แล้วเขาก็จะกลับมาที่ช่องตรงนี้เพราะผม Auto Form Mode ให้กด Escape แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้น
Out of บริการ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ plus มีบริการอะไรบ้าง
นี่ครับ
เกิดข้อผิดพลาดขึ้น button ลองอีกครั้ง
เกิดข้อผิดพลาดขึ้นไปเอาขายหน้าเลยนะครับ
Clickable Edit multi line ถามอะไร Meta เอ ไอ ก็ Out of E ข้อความสร้างโดย
เดี๋ยว
เอ ไอ และอาจไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะสม
อ่าเนี่ยครับ
Link Wrapping to top Clickable
อ่ะถามเรื่องอื่นก็ได้อ่าเอาลองถามเรื่องอื่นนะแปลวเลยนะครับผมอาจจะยังไปเออก็หนึ่งสี่หนึ่งสี่พัทก็เป็นเพจเป็นกลุ่มด้วยนะ Meta ครับแม่เก็บฐานข้อมูลพวกเราไว้ด้วยนะครับ บริการ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับเป็นบริการข่าวสารความรู้นะครับ รวมถึงเรื่องราวของวิทยุโทรทัศน์ที่ให้บริการกับคนตาบอดรวมถึงบริการเสียงบรรยายภาพ แล้วก็มีหนังสือที่ให้บริการในรูปแบบของสื่อเดซี่นะครับที่จะบริการให้กับทุกๆคนได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวตรงนี้เราลองอีกสักหนึ่งอันดูเนาะถามดู
Black English ไทยวง English วงเล็บไทยวงเล็บ English วงเล็บเปิดไทยวงเล็บเปิด English ไทยวงเล็บวอแหวน
อย่างเชช่น วิธ
ทอทงีอีกอารอทออัมกอาแอฟอฟันกอไก่ไม้หันอากาศ
การทำกาแฟ สกัดเย็น
ดอนเอยอยักษ์ไม้ไตรนอหนู
อ่าแล้วผมก็แท็บ
วิธีการทำกาแฟหยุดสร้างการตอบกลับ
ปุ๊บ อ่า แล้วเราก็ลองส่งไปดูนะครับว่าเขาจะตอบกับผมมาว่าอย่างไรนะครับผม อ่ะ เสร็จแล้ว Escape ครับ
ส่งข้อความอันดับ
อ่าแล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้น
คลิกแคป out of edit คุณหยุดไม่ให้
อ่า
Meta เอ ไอ ดำเนินการกับการตอบกลับนี้ให้เสร็จสิ้น list with สองจุด
อ่า นี่ครับมาแล้วมาเอาเงียบเลย
สองจุด blank เตรียมกาแฟบทหนึ่งจุด out of list heading level สองวิธีการทำ
นี่มา แล้ว
list with สอง item หนึ่งจุด เตรียมกาแฟบดโคนใช้กาแฟบดที่มีคุณภาพดีและปรับขนาดบดให้เหมาะ
เนี่ยเราก็สามารถเลื่อนลูกศรขึ้นลงเพื่อสามารถที่จะอ่านได้เหมือนกับในส่วนของ เอ ไอ ทั่วๆไปกันเลยนะครับผม ดังนั้นใครที่ใช้งานบนแอป Messenger ยังไม่มา ก็มาใช้ผ่าน Browser กันได้ ก็เป็นความรู้ที่นำมาฝากกันกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus Meta ครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ฝากไว้ด้วยนะอืมเมื่อกี้หน้าแตกเลยอ่ะใครที่ใช้ไม่ได้ไปลองใช้งานกันดูกับ Meta dot เอ ไอ ผ่านเว็บ Browser นะครับผมเข้าไปเลย Meta dot เอ ไอ